Isuzu Dmax รถสวยๆที่ O Auto ค่ะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามารับชมกับรถน้องใหม่ของที่เต็นท์เลยนะคะ คันนี้ Isuzu Dmax ปี 2012 นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,500 cc นะคะ ปี 2012 ลูกค้าคันนี้นะคะ รถยกสูงเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เป็นตัว Highlander นะคะ มาพร้อมบันไดข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในตัวรถนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัย power เรียบร้อยแล้วนะ มีจอด้วยนะคะ เลขไมล์แค่ 98,000 โลเท่านั้นนะคะ ภายในสวยมากนะคะ เบาะหนังเดินด้ายแดงนะคะลูกค้านอนสบายสุดๆ อ่ะ ไม่เชื่อดูค่ะ ดูค่ะ นอนสบายนะคะคันนี้นะคะ ภายในกว้างมากนะคะ เป็นสเปคแคปที่นั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะ ในส่วนของด้านหลังลูกค้าคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะ สวยงามนะคะ มาพร้อมกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะ มาดูแม็กไลเนอร์กัน แม็กไลเนอร์คือใหม่กริบนะคะ ใหม่มากๆ คันนี้นะคะ Isuzu Dmax นะคะ เครื่องยนต์ DDI เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์เงียบกริบนะคะ 2,500 cc นะคะ ลูกค้าคันนี้เครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ราคาขายหน้าร้านเนี่ยปกติขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ แจ้งว่ามาจากคลิปนี้นะคะลดราคาไปเลย 30,000 บาทนะคะ จาก 359,000 บาทเหลือ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ